อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมก็ละเกมซีเฮนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในเกมหมากรุกนะครับ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งอะไรขนาดนั้นนะ มา เราลองมาเล่นกันเลยดีกว่านะ ผมอาจจะ เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเคยเล่นหมากรุกครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวลองขอเปิดเสียงกันแป๊บนึงนะครับผม เออ อืม ผมเดินอย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น อะไรมาก่อนดีเนาะ เขาเดินขึ้นมาอย่างนี้เลย ผมเดินตัวนี้มาก่อนดีกว่า ม้าเขาเล่นขึ้นม้ามาก่อนเลยนะ ผมจะไม่เสี่ยงแล้วกันนะ เขาเล่นขึ้นมาก่อนเลย เรียบร้อย ผมดักเบี้ยเขาก่อนแล้วกันนะ นั่นมาหนึ่งตัว เอ่อ เดินนี่มาก่อนแล้วกันนะ อุ้ย เล่นยังไงต่อดีเนี่ย โอเค เดินต่อได้ฮะ ไป มาทางนี้ดีกว่า
ตัวเดียวจะอยู่ที่บ้านหรือที่ไหนก็ออกกำลังกายได้
อ่ะ มันเขาขายมานะ
อย่างสม่ำเสมอทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลายครบห้าหมู่ และเสริมโภชนาการด้วย Ensure ประกอบด้วยโปรตีนสามชนิดเวย์เคซี
เดี๋ยวผมขึ้นเลยดีกว่า
โปรตีนมีส่วนช่วยเสริม
อุ้ยเขาดักแล้ว
สภาพของมวลกล้ามเนื้อพร้อมวิตามินซี
ห้ามผมกิน
บี สิบสองและเหล็กมีส่วน
เขากินผมไม่ได้นะ
ที่ตามปกติของระบบ
เอาผมขึ้นไปบนเลยนะ
กิจกรรมที่คุณรัก Ensure ช่วยร่างกายแข็งแรง
เดี๋ยวเขาเอาโคนไล่แน่ ตอนนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่เดิม ผมต้องกลับ อ่าได้ได้แล้วหนึ่งตัวผม กินเขาได้แล้วนะหนึ่งตัวตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเดินเบี้ยขึ้นเลย อ่ะ ผมได้เป็น เออ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นควีนแล้วกันนะ ผมขึ้นเป็นควีนเลย เดี๋ยวผมจะ ผมเดินคิง ผมเดินล็อกขึ้นเลยแล้วกันนะ อ่ะได้กินละ เดี๋ยวเดินทิ่มเบี้ยขึ้นไปก่อน เล่นสูงอะ ผมต้องเล่นสูงสูง เดินมาทางนี้แล้วกันนะ ให้มามาทางนี้ คือผมกิน ผมมากินตรงนี้ก่อนแล้วกัน แม่มันเสี่ยงเยอะเกินไป แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอยม้ากลับมา อุ๊ย โดนดักแล้วครับ อ้าว ลืม ทิ้งม้าไว้กัน เดินมา เดี๋ยวผมจะขายเบี้ยนะ ขายเบี้ยดีกว่า วิ เขาไม่กินเบี้ยผม งั้นถอยม้าก่อน เฮ้ย ผมกินได้แล้วตอนนี้ เดินขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้ต้อง ไม่มีตัวกินนะ ผมก็จะกินเลย อืม ขึ้นเบี้ย ทิ่มเบี้ยไป เดี๋ยวเดินไปบนนู้นก่อน ไปฐานเขา วิ เขามาตรงนี้จังหวะนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยขึ้นไปก่อนเลย ผมจะขึ้นเบี้ยให้เร็วที่สุด ให้เบี้ยไปก่อน เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอันนี้อะไรนะ ให้มันเป็นโคนนะ โอเคผม แล้วก็เดี๋ยวจะ กินม้า กินก่อนนะ มันต้องกินก่อน เดี๋ยวผมจะถอยกลับ มาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว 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 ขึ้น ทิ่มเบี้ยขึ้นไป ถอยกลับมากัน เรียบร้อย เดี๋ยวผมเล่นเป็นม้า เอ้ย ไม่ใช่ม้าดิ อะไรวะ ลืม กินได้นะ ผมกินได้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บสองตัวนี้ที่เหลือของเขาเลย ผมชนะ อ้าว อะไรล่ะเนี่ย Game over draw by อะไรเนี่ย แบ็ค เหมือนน่าจะเสมอนะ ใช่ปะเสมอหรืออะไรอะ เล่นไม่ได้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมผมถอยกลับก็ได้ ตอนนี้ก็กินนะ ทูเมนู อะไรเนี่ย คืออะไรครับผม มันคืออะไรผมไม่เข้าใจ ผมต้องเล่นอันนี้ก่อนใช่ไหม โอ้ ไม่นะ ดูวีเน็ก อ๋อ เหมือนน่าจะสอนนะครับ
ในเรื่องเพลงอ่ะ ว้าวมาก
กินม้า
ฟังในทีวีก็เพราะแล้วนะคะ
โอ้ โดนกิน เอาใหม่เลย
เสียงเขาแบบหลับตาเนี่ยแบบเพราะมากเลยอ่ะโอ้หนูหนูประทับใจตรงนี้ค่ะชอบมากๆเลยก็ขอให้น้อง
เหมือนตัวนี้เขากินได้ แล้วก็
ค่ะ
เดินมาทางนี้แล้วกัน
เสียง
โอ้ย ลืมอ่ะ
เสียงเพราะมีเอกลักษณ์เนี่ยเราก็ได้เปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่งนะลูกนะแต่อย่าลืมว่าเป็นธรรมชาติหนูเกรงจังเลยเครียดใช่ไหมลูกเออค่ะปล่อยมันออกมาลูกสบายสบาย relax relax ตั้งใจมากเกินไปมัน
อันนี้เดินไม่ได้ใช่ไหม โอ้ไม่น่าเลย
กดดันตัวเอง
โอ้โหแพ้อีกแล้วครับ
คนที่ อะไรออกมามันดูอะไรมันมันอยากจะ
อะไรเนี่ย
โชคดีที่จะ
อะไรอีกอันนี้
อยากให้อยู่นานๆขอให้โชคดี ขอบคุณค่ะ
ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะนี่
ปัญหาของเรา
โอ้โห ลืมม้าสามารถกินเบี้ย
คือความที่เรา
ตรงนี้เราได้เห็น
เขินอาย
นั้นต้องขึ้นเบี้ยมาตรงนี้
ระวังไม่มั่นใจไม่เป็น
ว่าแล้วมันต้องกิน
ตอนนี้คือเสียงได้แต่ภาพยังไม่ได้ถ้าการจะเป็นนักร้องที่ดีมันต้องได้ทั้งภาพและเสียงไม่เกี่ยวกับสวยไม่สวยนะภาพที่ดูแล้วในขณะที่ร้องดูแล้วสบาย
มาตรงนี้ดิมันจะมีตัว โอ้โห
มันเป็นผลมันคือสมองหมดตอนนี้เหมือนมันหนี
เบี้ย เขาเล่น ทำไมเอ ไอ มันโหดจุง
ระวังไปหมด
กระบุย
เราอึดอัด แต่การร้องเราก็ไม่ ตอนนี้แค่รู้สึกว่าวอร์มยังไม่ค่อยได้ที่เฉยๆเรื่องทักษะอะไรของหนูก็ ก็ถือว่ามาตรฐานของหนูยังได้ให้เต็มที่นะลูกนะ
ดูตัวไหนมากินดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ว่าแล้วม้า ผมจะจัดการม้ายังไงดีอะ
จริงๆแล้วลูกทุ่ง บี เอ็ม ที คู่ คำว่าเทียมอย่างเงี้ยครูเจเป็นห่วงว่าศักยภาพหนูหนูสามารถปล่อยได้
กิน เรียบร้อยม้ากิน โอ้
แต่วันนี้มันเหมือนกับอย่างที่คุณบอกครับว่ามันเหมือนวอร์มที่ยังไม่ค่อยติด
โอ้โน ผมขอผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนละกันนะ
ก็ยังลังเลๆมีประมาณว่าอีกสักนิดนึง
ผมโดนแก้เกมบ่อยมากเลยอะ
ในวันนี้นะเพราะว่าเพลงเพลงนี้
เขาเอาม้ามากินบ่อยมากตอนนี้ผมต้องรีบจัดการ
มันรีแลกซ์ในช่วงเพลงแรกไม่ได้เพราะเพลงแรกมันอาจจะเข้าปากแล้วก็กลายเป็นเพลงที่ร้องถนัดแต่เพลงนี้น้องมีความระวังมากขึ้น
ม้านะ เพราะถ้าเกิดไม่จัดการม้าเดี๋ยวม้ามันจะแก้ทางเรา
เพราะเขาเป็นแชมป์แล้วดีลูกการระมัดระวังดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าความระมัดระวังของเราขึ้นมาจนทำให้เรามีอาการเกร็งแบบนี้ หนูต้องปรับตัว เหมือนที่พวกเราเป็นห่วงในตอนนี้นะลูกนะแต่วันนี้ก็ทำออกมาได้ไม่ขี้เหร่โชคดีค่ะ
เอ่อ คิดหนักเลยนะตอนนี้ โอ้
การร้องในวันนี้ถึงเสียงจะมีความไพเราะแต่อารมณ์เพลงกลับทำให้คณะกรรมการฟังแล้วมีความอึดอัดด้วยความไม่มั่นใจของน้องอังกอร์ แต่นี้ก็เป็นโอกาสของคนมีฝันคนใหม่ที่จะโค่นบัลลังก์แชมป์แล้วเลยครับ
คิดยากเลย
ถ้าน้องทุกคนเลือกมาได้ดีกว่าก็มีสิทธิ์ชนะในวันนี้
จะแก้ตรงไหนได้ มาทางนี้นะ โอ้ย มันมาสองเลยอะ ถ้าเกิดผมขยับมาตรงนี้มันก็โดนแก้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตั้นมาจากจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
กำแพง
น่าจะตรงนี้โดนกินโอ้
ครับ
ม้ากิน
ความฝันของตั้นคืออะไรครับ
ทางนั้นจัดการม้าทางนี้ เดี๋ยว
จะเอาเงินจากรายการไปลงทุน
ว่าแล้ว มันแก้
เยอะ
ใครเล่นเป็นก็บอกผมด้วยผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
ก็เอาไข่ไปขาย
อ๋อเลี้ยงไก่ไข่เหรอลูก
ครับอยากให้ในหมู่บ้าน
ตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ที่กำแพงเพชร
ไม่ครับ
แม่อยู่ที่ไหนลูก
อยู่สุโขทัยครับ
อยู่สุโขทัยแม่ไปทำอะไรที่นั่น
อ่า โดนกิน
พ่อใหม่ครับ
พ่อเลี้ยงแต่เราเคยเจอไหมพ่อเลี้ยง
นี่แหละมันจะแก้ยังไงอะครับ
ก็อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันครับ
ชีวิตก็หกเหินระเหเร่ร่อนเหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อก่อนหนูก็อยู่ที่
ม้า
ชลบุรีครับเรียนอยู่ชลบุรี
เรียนอยู่ชลบุรี
ครับ
มาเรียนหนังสือนี่
โอเค โอ้ กว่าจะได้
กีฬาวอลเลย์บอลครับ
โอ้ กว่าจะได้
นี่ อันนี้มันชายหาดนี่
ครับ
ทำไมถึงชอบกีฬา
อุ้ยแพ้
วอลเลย์บอลชายหาด
เมื่อก่อนพี่เขามาชวนไปเล่นครับ
วอลเลย์บอล
ทีแรกพี่เขาชวนไปเล่น
อุ้ย
indoor ครับ
โดนดักเล่นไม่ได้
indoor แล้วแล้วมาอยู่ๆหนูบอกเอ้ยไม่เอานะ วอลเลย์บอลธรรมดา
ยากเกินครับก็เลยมาเล่นชายหาด
โอ้โหแพ้
แล้ว วอลเลย์บอลชายหาดหนูได้แชมป์ แล้ว
เล่นไม่เป็น เล่นยังไงใคร
แพ้
อืม
ใครสอนได้บ้าง
มันรู้สึกเสียใจไหมในความฝันเราว่าเราอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดแล้ววันหนึ่งมันแพ้
กีฬามีแพ้มีชนะครับไม่เสียใจ
ไม่เสียใจรู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
ก็ฝึกต่อไหมตอนนี้ยังอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอยู่ไหมลูก
ก็ยังอยากอยู่บ้างครับ
แต่อะไรมันทำให้มีคำว่าอยู่บ้างแล้วก็เริ่มเขาเรียกความฝันมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
ความตั้งใจมันเปลี่ยนไป
ไม่ได้นะ
อะไรมันทำให้น้องค่อยๆไม่อยากเป็น
อืม
อืม
หรือถึงขั้นหยุดเรียนไปเลย เพราะมันเริ่มมีปัญหาว่าเขาอยากจะ กลับไปช่วยแม่เพราะแม่เขาทำงานหนักมาก
แพ้ กินไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ อืม
มันเห็นเหรอกลับไปช่วงโควิดโรงเรียนหยุดกลับไปอยู่
ยากเหมือนกันนะ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย
มันเยอะมากเลย
โอ้โหชนะแค่นี้ ก็
เพราะว่าเขาไม่เคยรู้เลยครับว่าเงินที่ส่งให้เขาเรียนหนังสือนั้นจะต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยอย่างมากมายของพ่อแม่
มัน ก็เอา ก็เป็นว่าแค่นี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นหมากรุกครั้งแรกของผมก็
เอาไว้ไม่อยู่ในวันนี้ครับ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ